ผมเข้าใจ
อ่ะผมมาแล้ว
อันนี้คุยกับพ่อก่อนนะฮะมันจะ
แล้วคนที่จับเมื่อกี้คือยังไงอ่ะคืออันนี้คือก็ต้องรอใช่ไหมคือตังค์ก็ต้องเสียไปก่อนเนาะ
ก็ต้องตามนะครับ เพราะว่าชั่วคราวก็ไม่รู้ว่าชั่วคราวถึงไหนครับหน้าหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีครับใน ของพูดคุยตำรวจก็ไม่มีบอกครับ มีแค่ว่ารายชื่อพวกคุณแล้วก็ในหน้าประกาศตำรวจของหนังสือพิมพ์ก็ไม่มีครับ ลองเช็คดูได้หมดเลยครับ
ไม่เขาประกาศในทวิตอ่ะ
เออเขาประกาศ
ไม่สุกัสฟังก่อน
เขา
ไม่ก่อนหน้านี้พวกผมบอกให้พวกผมเอาหลักฐานให้ดูแล้วนะที่ไม่เอาให้ดูอ่ะว่าเขายกเลิกหมายจับก่อน
ไม่แต่ผมเอาอ้างอิงจากไอ้นี่ไงคือผมไม่รู้ไงผมไม่ได้คุยกับเจ้าตัวไง
แล้วไม่
ประกาศก็ไม่มี
คุณบอกว่า
ก็ควรรอผบมาคุยไหมครับตอนเย็นอ่ะเขาบอกรอผบแล้วไม่ใช่หรอ
แล้วจะไปจับทำไมแล้ว
รอผบมาก็ได้ครับ
ไม่แล้วจะไปจับ
ไปแล้ว
ทำไม
จับไปแล้ว
แล้ว
ชั่วคราวมันคือไม่ต้องจับฟังนะคุณตำรวจ
ก็มันยกมันหมายจับชั่วคราวครับ
คือมันชั่วคราวไง
ก็ชั่วคราวไงครับ
ก็หลังชั่วคราว
ก็ชั่วคราวไงก็หลังชั่วคราวไงใช่
ก็ผมก็ประกาศบอกตรงนี้คุณก็เห็นนี่
ตำรวจงงอะไร
คุณก็เห็นนี่ครับ ผมก็ประกาศให้ดูอยู่
ประกาศอะไร
ส่งในห้องพูดคุยแล้วไปดูก่อนเถียง
จับแล้วพวกผมจะหนีกันยังไง มันเล่นอย่างนี้
งงอะไรอะครับ
เพื่อ อยากเอาชนะขนาดนั้นเลยเหรอ
ประกาศจับไม่ว่าหรอกครับ แต่มันชั่วคราวก็ควรงดก่อนไม่ได้
เถียงกันไปก่อนเลยนะ <laughs> โอ้
แล้วทอมมี่ก็โดนไปแล้วอ่ะ
เออ
แล้วตำรวจบอกให้ไปเอาตังค์มันใช่หรอ
คือมันก็ไม่ใช่เรื่องปะ
ไม่ใช่อะไรหรอกขาก็ให้ดูแล้ว
ถ้ามีหลักฐานเราค่อยมาจับอะไม่ว่าเลย อันนี้ไม่มีอะไรแล้วแบบบอกว่าเดี๋ยวไปเอาตังค์
มันมีแค่ในเมืองครับ คือมันต้อง อ้างอิงข้างนอกด้วยดิข้างนอกมันก็ต้องมีหนังสืออ่ะ มันไม่มีอะไรเลย
ก็ผมบอกเขาแล้วว่าให้ประกันดีซีด้วย
แล้วทำไมไม่รอผบอ่ะถาม
เออทำไมไม่รออ่ะทำไมไม่รอ
เออ
ตำรวจ
ไม่ใช่ว่าจับไปก่อนแล้วเอาตังค์ก็ต้องรอ
ผมตัดต่อมั้ง ผมลงอะ
ไม่ทำไมต้องจับก่อนอ่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่าครับ รอคุยกับรองผบกับผบดีกว่า
ก็รอคุยตั้งนานแล้วทำไม
ไม่แต่
แล้วจับไปทำไมอ่ะ
ผมต้องการเหตุผลว่าทำไมถึงจับเอ้า
รอคุยครับรอคุยผมไม่
เอ้า
ยาอ่อน
ผมยาอ่อน
ตำรวจส่งผมพาหน่อยครับ
ไม่ รอคุยแล้วจับมันหิวตังค์จัดเลยอยากได้ตังค์อ่ะ
คือเข้าใจแหละว่าร้อนเงินอะมันจนนะเนาะ
เหี้ยมีการอย่างนั้นโกโปรมาสู้กับกูมันยาอ่อนไอ้สัตว์ มันชื่ออะไรนะตอนรอคน
ชื่อซูกัสครับซูกัสซูกัส
ไม่ไอคนที่เมื่อคืนอ่ะใครที่เมื่อคืนอ่ะ
จะรู้
ไปดูกับ